ไปดูเทรนเนอร์มวยสาวคนหนึ่งก็แล้วกันฮะตอนนี้เอานวมวางไว้ก่อน
อืม ค่ะ ยังไง
กระสอบทรายก็วางไว้ก่อนนะมาจับตะหลิวจับกระทะแทนแล้วก็ขายผัดไทย
เหรอ ทำได้เหรอ
ทำได้ด้วยแล้วก็มีหลากหลายหน้าสารพัดเมนูขายดีด้วยฮะไปดูกันเลยครับผัดไทยเจ้านี้ครับชื่อว่าร้านผัดไทยยายหลังรส194ครับ ตั้งอยู่ภายในสนามมวยฮะ JP Boxing จังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งเจ้าของร้านนี่เอานวมแขวนแบบนี้ละ
พักก่อนตอนนี้เออ
ยังไม่ชกนะช่วงนี้นะพักก่อนนะฮะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณวราพรเรืองทุวกุลครับเป็นเทรนเนอร์มวยสาวพร้อมกับคุณแม่นะฮะก็ทำผัดไทยนะฮะให้ทันกับออเดอร์นะฮะที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยนะฮะซึ่งที่ร้านเนี่ยมีผัดไทยให้เลือกสารพัดเมนูนะฮะทั้งผัดไทยโบราณนะฮะผัดไทยไข่นัวกุ้งสดก็มี
อืม โอ้โฮ
ผัดไทยอะไรอีกอะท้องปลาแซลมอนก็มี
อุ๊ยน่ากินอะ
ผัดไทยหน้าอื่นก็มีอีกเพียบนะฮะราคาขายก็เริ่มต้น39 บาทแต่ว่าพอสั่งปุ๊บเนี่ยมีแบบ ของแถมของแนมเพิ่มด้วยใครอยากสั่งนะเช่นแคบหมู
อา โอ้โฮชอบอะกรุบ
ไข่เค็มก็มี หมูแดงก็มีหมูกรอบก็มีคิดอย่างละ10 ถึง 20 บาทนะฮะ
ๆค่ะ
บางครั้งเนี่ยอยากพิเศษไงสั่งหมูกรอบสั่งแคบหมูไปเยอะๆนะฮะ
อาเพิ่มไปได้
ซึ่งคุณวราพรนะเจ้าของร้านนะฮะบอกแบบนี้ครับว่าตัวเองเนี่ยเปิดยิมสอนมวยนี่ห่อกลับบ้านก็มี
อาได้แบบกับว่าน่าร
นะฮะเป็นักระดาษห่อคล้ายๆใบตองนะสีสันใบตองแบบนี้นะฮะซึ่งบอกแบบนี้ฮะก่อนหน้านี้เปิดยิมสอนมวยแล้วก็เป็นเทรนเนอร์นะฮะแต่ว่าเจอสถานการณ์โควิด
กๆอา
ตัวชูโรงของที่ร้านก็จะเป็น
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติไงก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
แม้ช่วงนี้จะเปิดได้แต่ว่าสถานการณ์ก็เงียบไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายนะฮะก็เลย
อืม
น่าจะทำอะไรขึ้นมาดีกว่าช่วงนี้เพื่อจะหารายได้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะนำผัดไทยของแม่ที่ได้สูตรมาจากอาม่ากว่า60 ปีนะฮะมาปรับสูตรจนลงตัวได้แบบที่ต้องการนะครับแม้ว่าเธอนี่นะจะเปิดแค่2 เดือนนะน้องเอ๋ยนะแต่การตอบรับลูกค้าถือว่าดีมากๆครับ
ค่ะ แสดงว่าอร่อยเด็ด
โหมันมีหลากหลายไงมีทั้งผัดไทยไข่นัวกุ้งสดท้องปลาแซลมอนแคบหมูก็มีนะฮะเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับส่วนชื่อร้านนะฮะที่หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมเนี่ยต้องตั้งชื่อว่ายายหลังรส194นะฮะ
อืม เออ มาจากอะไรอะ
หมายถึงอะไรใช่ไหมฮะรส194ก็คือปีพศ2518เป็นปีที่คุณแม่หรือว่ายายหลังเนี่ย
ค่ะ
ได้รับสูตรจากอาม่า
อืม
และก็เริ่มขายผัดไทยนะฮะแต่ทางร้านอยากใช้รสมากกว่าพศ ให้ลูกค้าได้จดจำและเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะฮะ
อามันเป็นเอกลักษณ์กว่าจริง
โอ้โหแต่ดูดิฮะดูหน้านิ่งจริงๆเลยอะ
น่ากินเออ
นี่ถ้าไปแซวนี่อาจจะมีนะฮะมีศอกกลับได้นะฮะนี่
<chuckles> น้องเขาใจด
อ่ะสีนใจฮะไปที่ร้านผัดไทยยายหลังรส194ครับสนามมวย JP Boxing จังหวัดพิษณุโลกครับเปิด9โมงเช้าปิดบ่าย3นะครับโทรไปก่อน 082-594-6974 นะฮะ
โอ้โฮ น่ากินมาก ช่วงนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ อดใจอีกนิดหนึ่ง
กุ้งก็มีหนังปลาแซลมอนก็มีแคบหมูก็มี
อืม จองหนังปลาแซลมอนแล้วกันกับหมูกรอบ
แคบหมูชอบไหมแคบหมู
หมูกรอบแล้วกัน <laughs> ชอบทุกอย่างอะไปสั่งกันได้ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
เอาหมูกรอบก็ชอบหมดทุกอย่างเลยนะฮะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ